จากนั้นนะคะเรามาดูกันที่เรื่องส่วนผสมทางการตลาดนะคะหรือเรียกว่า Marketing Mix นะคะในเรื่องของ Marketing Mix เนี่ยนะคะเราถือว่าเรามีทฤษฎีทางการตลาดอยู่มากมายที่จะนำไปใช้นะคะที่มีความจำเป็นสำหรับการทำธุรกิจนะคะทฤษฎีแรกเนี่ยที่เราเรียกว่าทฤษฎี สี่ พี นะคะที่จะนำมาใช้กับการตลาดนั้นนะคะ สี่ พี ในที่นี้มาจากอะไรบ้างนะคะ P ตัวแรกก็คือตัว Product นะคะ P ตัวที่สองคือ Price P ตัวที่สามคือ Place และ Promotion นะคะเราจะได้ยินธุรกิจที่นำทฤษฎี สี่ พี มาใช้ที่หลากหลายมากนะคะเราลองมาดูตัวแรกนะคะ P ตัวแรกคือ Product หรือผลิตภัณฑ์นะคะเราก็มาดูว่าสิ่งที่เราจะเสนอแก่ตลาดนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นทางด้านสินค้าหรือบริการต่างๆนั้นนะคะสินค้าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ก็ได้นะคะสินค้าตัวนี้มีความสร้างแล้วให้มีความโดดเด่นแตกต่างนะคะสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะคิดธุรกิจสตาร์ทอัพสิ่งที่ให้ความสำคัญมากที่สุดในตอนแรกก็คือสิ่งที่เราจะทำเนี่ยค่ะว่า Product หรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นอะไรดีนะคะมีความโดดเด่นอย่างไรนะคะจะดึงใจลูกค้าได้อย่างไรนะคะมีสมบัติแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจุดจุดที่มุ่งเน้นก็คือเน้นว่าจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ยังไงนั่นเองค่ะนะคะ P ตัวที่สองคือ price นะคะหรือราคานะคะการตั้งราคาเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นกลยุทธ์ที่จะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาสนใจกับตัว product หรือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะสินค้าตัวนี้เนี่ยจะมีการตั้งราคาอย่างไรไม่ให้ถูกเกินไปนะคะจนแบบขายแล้วไม่ได้กำไรเลยหรือว่าได้กำไรนิดเดียวนะคะหรืออาจจะไม่ให้แพงเกินไปนะคะเพื่อที่ว่าลูกค้าเห็นราคาแล้วอาจจะตกใจไม่กลับมาซื้อของเรานะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตั้งกลยุทธ์เนี่ยกลยุทธ์การตั้งราคาเนี่ยนะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะคะอันที่สามก็คือ place นะคะคือสถานที่ของการจัดจำหน่ายนะคะสินค้าของเราเนี่ยจะวางตลาดที่ไหนนะคะจะอยู่หน้าร้านแบบตั้งหน้าร้านไว้หรือเป็นแบบออนไลน์หรือควบคู่กันไปเป็นออมนินะคะเพราะฉะนั้นลักษณะของตรงนี้เนี่ยก็ลองดูว่าลูกค้าเราอยู่ตรงไหนคะนะคะบางครั้งถ้าลูกค้าเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยมีความน่าสนใจลูกค้าอาจจะเดินทางมาหาถึงร้านเลยก็ได้แต่กรณีที่ในยุคที่เป็นเศรษฐกิจดิจิทัลเราต้องการขายสินค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นหน้าร้านออนไลน์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นทางเลือกได้ค่ะที่เราจะเปิดตลาดของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตัวที่สี่คือโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นหรือการส่งเสริมการตลาดนะคะเรามีสิทธิพิเศษนะคะมี เรื่องของการสมัครสมาชิกแล้วให้กลยุทธ์ในการให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าอย่างไรนะคะหรืออาจจะเป็นโปรโมชั่นในเรื่องของในการติดต่อแต่ละแต่ละช่วงเนี่ยนะคะแต่ละช่วงเวลาอาจจะมีการทำกิจกรรมพิเศษนะคะในช่วงนี้ว่าเราส่งเสริมการตลาดแล้วเอาธุรกิจของเราไปโปรโมทได้อย่างไรนะคะเพื่อให้การส่งเสริมการตลาดหรือโปรโมชั่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์ของเรารู้จักสินค้าของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะนอกจากส่วนผสมทางการตลาดที่ว่าด้วยทฤษฎี สี่ พี แล้วนะคะเรามาดูว่าหลังจากนั้นเนี่ยค่ะมีอีกหนึ่งทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎี สี่ ซี โดยการนำทฤษฎี สี่ พี มาปรับเปลี่ยนมุมมองนะคะโดยย้ายมุมมองจากผู้ผลิตมาเป็นมุมมองของผู้บริโภคนะคะซึ่ง สี่ พี ในที่นี้เนี่ยจาก Product ก็เปลี่ยนมาเป็นมุมมองของผู้บริโภคคือ Consumer นะคะจาก Price ก็มองในมุมเดิมเปลี่ยนมาเป็น Cost นะคะจาก Place สถานที่เน้นมาเป็น C ของ Convenience ทำยังไงให้ลูกค้าสะดวกสบายเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเข้าถึงกลุ่มของสินค้าเราได้นะคะและ P ตัวสุดท้ายคือ Promotion นั่นก็คือเทียบเท่ากับ Communication มีการสื่อสารกับลูกค้าอย่างไรนั่นเองค่ะนะคะเมื่อเปรียบเทียบแล้วเรามาดูรายละเอียดของทฤษฎี สี่ ซี กัน นะคะสำหรับทฤษฎี สี่ ซี นะคะ C ตัวแรก Consumer หรือผู้บริโภคนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย ถ้าในลักษณะที่เป็นการให้คำคำนึงถึงผู้บริโภคแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเราเริ่มให้ความสำคัญกับผู้บริโภคมาตั้งแต่การตลาดในยุค สองจุดศูนย์ แล้วใช่ไหมคะว่าเราเน้นความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักฉะนั้นในเรื่องของการตั้งราคานะคะทำยังไงให้เจ้าของกิจการต่างๆเนี่ยและผู้บริโภคอยู่ร่วมกันได้นะคะว่าจะคำนึงถึงต้นทุนอย่างไรนะคะจะมีค่าเดินทางอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเขานะคะเราควรจะในทำ digital marketing ไหมหรือทำการตลาดแบบออนไลน์ไหมนะคะในส่วนที่สองนะคะในส่วนของ cost หรือราคานะคะธุรกิจควรจะตั้งราคาในในลักษณะไหนให้สอดคล้องกับตัวคุณภาพของสินค้าของเรานะคะถ้าสินค้าเรามีคุณภาพนะคะไม่ต้องคำนึงว่ามันจะแพงไปบางครั้งเนี่ยค่ะคุณภาพเรามันก็มาควบคู่กับราคาที่สูงขึ้นด้วยนะคะลูกค้ากลุ่มหนึ่งอาจจะยอมรับในสินค้าที่มีราคาสูงแต่ต้องได้คุณภาพที่สูงตามไปด้วยก็ได้นะคะนะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะการตั้งราคาก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญนะคะแล้วก็ส่งผลให้มีการดึงดูดใจของลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อหรือ เข้ามาใช้บริการของเรานะคะใน C ตัวที่สามก็คือ convenience นะคะช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะในลักษณะนี้เนี่ยถ้าเป็นการตลาดแบบออฟไลน์นะคะออฟไลน์คือแบบลักษณะที่มีหน้าร้านอาจจะมีเป็นหลายๆสาขาลักษณะนี้เนี่ยก็คือต้องดูว่าเราจะกระจายไปกี่สาขาดีแต่ละสาขาจะตั้งอยู่ที่ไหน นะคะ แต่ถ้าเป็นการตลาดแบบออนไลน์นั้นเนี่ยช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือในโลกออนไลน์มีหลายสื่อใช่ไหมคะ อาจจะเป็นพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะ อย่างที่กล่าวแล้วอย่างเช่นที่ยอดนิยม อย่างเช่น Facebook หรือ ไลน์ นะคะ ที่ปัจจุบันมีคนใช้ช่องทางนี้เข้ามาขายสินค้ากันมากขึ้นนะคะ แล้วกลายเป็นว่าลูกค้าเข้าถึงตัวเราได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารได้อย่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งยังมีการในลักษณะที่ว่าแจ้งเตือนด้วยนะคะ มีการเซต notification ได้ ทำให้เราเข้าถึงหรือตอบโต้กับลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ซึ่งสืบเนื่องไปถึงอันตัวที่สี่นะคะ ที่เป็น C Communication หรือช่องทางการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารกับผู้บริโภคนั้นนะคะ เราช่วยให้ในการสร้างการรับรู้ต่อสินค้าหรือแบรนด์เนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ อาจจะมีการทำโฆษณานะคะ คิดสปอตอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นสปอตโฆษณาที่เป็นทำสื่อวิทยุโทรทัศน์ หรือว่าอยู่บนโลกออนไลน์บนหน้าเว็บไซต์นะคะ พวกนี้นี่คือเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการจัดกิจกรรม จัดอีเวนต์ต่างๆก็ได้นะคะ แล้วเอาสินค้าหรือบริการของเราไปโปรโมทในช่องทางนั้นนะคะ นี่คือเรื่องของการใช้ทฤษฎี สี่ ซี เมื่อเปรียบเทียบกับทฤษฎี สี่ พี แล้วก็จะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าเราเน้นมุมมองที่ให้ความสำคัญกับผู้บริโภคที่มากขึ้นนะคะ แต่ยังดูที่กลยุทธ์การตั้งราคาช่องทางการจัดจำหน่าย และการช่องทางการสื่อสารหรือเป็นการโปรโมทสินค้าได้ด้วย เช่นกันค่ะนะคะ